สติกเกอร์น่ารักมากเลยขอบคุณขอบคุณ แฟนคลับทุกคนที่ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของหนูด้วยที่ ช่วยกันทำให้หนูแบบว่ามีความสุขขนาดนี้นะคะ อืม <laughs> แกล้งเขา
ทุกคนรู้ไหมว่าวันเกิดหนูอะตรงกับวันเกิดพี่ชายเปย่าแล้วก็วันเกิดคุณพ่อหนูตรงกับวันเกิดพ่อของ เปเป ทุกคนเปต้องเกิดวันเดียวกับหนูละ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
Yeah.
ขอบคุณฮะ
ขอพรขอพร
โอ้ใช่ต้องขอพรก่อนนี้
ขอให้เจ้าเข็มสูงกว่านี้
ผิดแล้วพอแล้วขอให้เตี้ยลงสักสองสามเซนขอบคุณ
วันเกิดฉันปีนี้
ขอเธอ
กลับมาได้ไหม
นิวนิวร้องต่อไป
เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง นั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้
ไอจีพี่คือไอจีนี่แหละค่ะ
เสมอถึงแม้
เจ้ยมีคนชอบแก๊งเราด้วยเลิศเลิศ
ต้องไม่กลับมา